คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการต่ออายุบัตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรนายหน้าหรือตัวแทนนะครับ ทั้งตัวแทนประกันชีวิต และตัวแทนประกันวินาศภัยนะครับ ซึ่งเป็นของเอกชนนะครับสถาบันประกันภัยไทยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะติดลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับทำไมผมถึงแนะนำซึ่งมีหลายท่านเลยนะครับ กว่าจะอบรมบัตรนายหน้า ก็ใกล้เวลาที่จะหมดอายุนะครับ หาสถานที่ไม่ทันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วบริษัทที่ท่านสังกัดก็อาจจะมีคอร์สอยู่นะครับ แต่ว่าท่านไม่ได้อบรมแต่เนิ่นๆนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะเป็นจริงๆนะครับ ใกล้หมดอายุหาสถานที่อบรมไม่ได้ ก็แนะนำที่นี่เลยนะครับซึ่งระบบการอบรมอ่ะจะเป็นออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ใช่ว่าเขาจะไม่มีช่วงนะครับ เช่นว่าให้สมัครเดือนนี้อบรมเดือนหน้าและช่วงอบรมนะครับ เราสามารถที่จะอบรมได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ อย่างที่ผมเพิ่งอบรมไปนะครับ ก็คือบัตรนายหน้าประกันชีวิตนะครับเขาให้อบรม สิบ ชั่วโมงนะครับ ต่ออายุครั้งที่สองผมก็นั่งอบรมตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะครับ เพราะว่าเราอยากจะให้อบรมเสร็จภายในวันเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีปัญหานะครับ ช่วง เจ็ด วันนั้นเราว่างนะครับ เราอาจจะอบรมวันละ สอง หรือ สาม ชั่วโมงนะครับ เพื่อไม่ให้เครียดเกินไปนะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้ หลังจากที่เราอบรมเสร็จนะครับ เขาต้องเว้นช่วงประมาณ เก้า วันนะครับ เพื่อที่จะส่งเรื่องไปให้คปภ.ว่าเราได้อบรมแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกได้ตอนแรกนะครับ ไม่ว่าจะอบรมที่ไหนนะครับ ต้องใช้เวลานะครับเราก็ควรที่จะเผื่อเวลาไว้นะครับ อย่างน้อยก็เดือน สอง เดือนสุดท้ายนะครับ คันก็คือให้เราตั้งเตือนไว้นะครับ อย่างเช่นแอป Insure นะครับ เขาจะเตือนมาเรื่อยๆนะครับ ว่าถึงเวลาที่จะอบรมแล้วนะครับ เตือนจนถึงวาระสุดท้ายเลยนะครับ หรืออย่างผมเนี่ย ผมจะตั้งเตือนไว้ในแอป To Do นะครับ มีอะไรก็ให้เตือนก่อนล่วงหน้านะครับ เช่นบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยผมนะครับ ผมอบรม ห้า ปีนะครับ ถึงจะต่อครั้งตั้งแต่เราอบรมเสร็จตั้งแต่ปีแรกแล้วนะครับ ดังนั้นอีก สี่ ปีเราอาจจะลืมวันที่จะต่ออายุบัตรก็ได้นะครับ ดังนั้นเราควรที่จะตั้งเตือนไว้ล่วงหน้าไปอีก สี่ ปีนะครับ ถ้าเราไม่เตือนอ่ะเราลืมแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ สถาบันประกันภัยไทยนะครับ ไว้สำหรับต่อบัตรอายุนายหน้าหรือว่าตัวแทนนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ